สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง หรือซิกเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 31 วันกันนะคะ เราก็มาถึงผู้ที่เกิดวันที่ 7 กันแล้วค่ะ ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2563 เราจะมาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันที่ 7 ในช่วงเดือนนี้ ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักเป็นอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อมาดามนะคะเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครที่ สนใจ ขออภัยค่ะใครที่เข้าไปที่เพจของมาดามนะคะ มาดามขอชี้แนะนิดนึงก่อนนะคะว่าการที่เข้าไปที่เพจเป็นการดูดวงส่วนตัวค่ะดังนั้นจึงต้องมีค่าครูใครที่ไม่สะดวกชำระค่าครูมาดามก็ขอให้ คุณติดตามมาดามทาง YouTube หรือว่ารอการแจ้งเตือนว่ามาดามจะมีไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะค่อยเข้าไปที่ตรงนั้นก็จะดูฟรีให้แต่ใครที่เข้าไปที่ไลฟ์สดในขณะที่มาดามดูดวงฟรีเนี่ยก็ต้องขอชี้แนะนิดนึงว่าบางท่านไม่ทราบกติกาหรือบางท่านไม่เข้าใจการไลฟ์สดดูดวงฟรีคุณจะต้องส่งคำถามเข้าไปในขณะที่มาดามกำลังไลฟ์สด แล้วนั่งรอชมไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงชื่อของคุณนะคะเพราะว่าดูดวงฟรีมันก็ต้องมีคนเข้ามาเยอะก็ต้องตามกติกาว่าใครมาก่อนมาหลังรอจนกระทั่งถึงดวงคุณแล้วเดี๋ยวมาดามก็ดูให้นะคะแต่สำหรับใครที่ เข้าไปทิ้ง คำถามไว้ใน inbox มาดามไม่สามารถตอบให้คุณได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ใครที่เคยเป็นแฟนคลับมาดามอยู่จะรู้ว่ามาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ทางออนไลน์อยู่ช่วงนี้ลูกเต๋าหมดมาดามจึงไม่สามารถดำเนินการสอนต่อได้ ช่วงนี้มาดามเปิดสอนไพ่ Major ไพ่22ใบไพ่นี้เป็นไพ่ใหญ่คุณสามารถเอามาดูวันเดือนปีเกิดได้ดูบ้านเลขที่ได้ดูเบอร์โทรศัพท์ได้ดูทะเบียนรถได้เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะเรียนอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพมาดามเปิดสอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ สนใจที่จะเรียนติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามไปคุยรายละเอียดกัน มาดามเปิดสอนวันที่ 21-22 มีนาคมนี้นะคะ ปีพุทธศักราช 2563 นี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนกระทั่งถึงเวลา 16 นาฬิกา ทั้ง 2 วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ใครสนใจเรียนไปโรงเรียนได้ หนังสือก็ไปซื้อได้ หนังสือจะมีมันจะเป็นหนังสือชี้ทางชีวิตด้วยไพ่เมเจอร์ หาซื้อได้ที่ในเอเชียบุ๊ก ซื้อหนังสือแล้วเขาจะแถมไพ่ให้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเสียแค่เพียงค่าเรียนเท่านั้นเอง เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าผู้ที่เกิดวันที่ 7 ในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นมารู้นิสัยและรู้ตัวตนคร่าวๆของผู้ที่เกิดวันที่ 7 ก่อนนะคะว่าผู้ที่ 7 เกิดวันที่ 7 เนี่ย เป็นคนธาตุน้ำ ราศีกรกฎ มีดาวจันทร์เป็นดาวประจำราศี ดังนั้นผู้ที่เกิดวันที่ 7 เมื่อมีดาวจันทร์เป็นประจำราศีจึงเป็นคนมีเสน่ห์ ผู้ที่เกิดวันนี้บอกได้เลยว่าเป็นคนที่ต้องเหนื่อยนะคะ คนที่เกิดวันที่ 7 เนี่ยจะต้องเหนื่อยถึงจะได้มา จะได้ไม่ได้อะไรที่มาได้มาแบบง่ายๆ แต่เป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน มีความอดทน แก้ไขปัญหาได้เก่ง คนที่เกิดวันที่ 7 เนี่ยแก้ไขปัญหาเก่ง ดังนั้นจึงกลายเป็นว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับคนวันที่ 7 เนี่ยหาใครช่วยไม่ได้ เพราะเขาจะมองว่าเราเก่งจึงไม่มีคนช่วยเรา เราจึงต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเราเอง แต่เวลาที่คนอื่นมีปัญหา โดยมักที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคนที่เกิดวันนี้นะคะ คุณจึงกลายเป็นคนที่ต้องไปคอยแก้ไขปัญหาให้คนอื่น เป็นคนที่มีนิสัยแคล่วคล่องว่องไว อาจจะ <coughs> ย้ายที่อยู่บ่อยในวัยเด็กนะคะ เพราะว่าคนที่เกิดวันที่ 7 เป็นคนที่ไม่ค่อยได้อยู่นิ่ง ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ แล้วมีนิสัยรักความเร็ว เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันที่ 7 เนี่ยรักความเร็วในที่นี้เวลาขับรถก็จะขับรถเร็วนะ ต้องระวัง ต้องชอบอะไรที่มันเร็วๆ อย่างเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย ถ้าเดินทางไกล บางคนเขานั่งรถเขาก็คิดว่านั่งรถทัวร์ไปก็ได้ แต่ถ้าคนเกิดวันที่ 7 ไม่เอาฉันนั่งเครื่องบินดีกว่ามันเร็วดี เพราะว่าชอบทำอะไรที่เร็วๆ การเดินทางก็จึงต้องเดินทางแบบเร็วๆนะคะ และไม่ชอบการทำงานที่ทำอยู่กับที่ด้วย เพราะทำอยู่กับที่มันจะรู้สึกว่าเราอึดอัด มันจะรู้สึกว่าเราไม่ได้แสดงศักยภาพมากเพียงพอ คนที่เกิดวันที่ 7 เนี่ยชอบทำงานตามคำสั่งมากกว่าที่จะให้ทำไปสั่งคนอื่น เพราะเขาคิดว่าการที่ทำงานตามคำสั่งเนี่ยเขาจะทำได้ดีแล้วไม่เกิดการผิดพลาดด้วย แต่ถ้าให้เขาไปคิดเอง คิดเองทำเองตัดสินใจเอง เขาจะไม่กล้าทำ เขากลัวการผิดพลาดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคนวันที่ 7 เนี่ยจึงเหมาะกับการที่รับฟังคำสั่งแล้วทำงานตามคำสั่ง ต่อให้คนวันที่ 7 เนี่ยได้ขึ้นเป็นหัวหน้าคนแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ชอบเลยนะ บางคนนะที่เข้ามาดูดวงกับมาดามเนี่ยเขาเกิดวันที่ 7 แล้วมาดามลองทายเขาแบบเนี้ยว่าต่อให้คุณเป็นหัวหน้าคุณก็ไม่ชอบ เขาก็พูดออกมาเองเลยว่าใช่เป็นหัวหน้าไม่ชอบเลยไปขอ ขอหัวหน้าของเขาที่สูงกว่าเขาเนี่ยขอลดขั้นลงมาอยู่ในตำแหน่งเดิมเพราะเขาไม่ชอบการที่จะต้องมาคอยสั่งการลูกน้องเขาอยากอยู่ตำแหน่งเดิมมากกว่าเพราะฉะนั้นคนวันที่7เป็นแบบนี้ ซะส่วนใหญ่ เอาจริงๆแล้วเป็นแบบนี้แทบทุกคนเลยก็ว่าได้นะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าในช่วงเดือนมีนาคมเนี้ยคนที่เกิดวันที่7เนี่ยเขาจะ มีชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ3ดาบ10ถ้วย นะคะผู้ที่เกิดวันที่7ในช่วงเดือนมีนาคมนี้บอกเลยว่าคุณอาจที่จะรู้สึกผิดหวังไปสักกับทุกเรื่องในช่วงเนี้ย ไม่ว่าจะทำไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรไม่ว่าจะเรื่องครอบครัวไม่ว่าจะเรื่องเจ้านายหน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งลูกน้องบริวารนะคะไม่ว่าจะทำอะไรดูมันผิดไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรรู้สึกผิดหวังตอนนี้คุณอย่าผิดหวังหรือว่าอย่ารู้สึกหดหู่ท้อแท้หรือเสียใจกับการผิดหวังไปเลยเพราะว่ามันเป็นภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่ดีจริงๆ เศรษฐกิจตกไม่ใช่แค่ประเทศไทยมันตกทั่วโลกเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนคุณก็จะต้องเจอแบบนี้คุณไม่ต้องรู้สึกผิดหวังไปเพราะว่าคนที่รู้สึกแบบเดียวกับคุณเนี่ยมันเป็นทั้งประเทศมันเป็นทั้งโลกมันเป็นทั่วโลก เพราะการปิดประเทศเกิดขึ้นประเทศนั้นก็ไม่กล้ามาประเทศนี้ประเทศนี้ก็ไม่กล้าไปประเทศนู้นเพราะอะไรเพราะกลัวเชื้อไวรัส เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจมันจึงไม่สะพัดคุณไม่ต้องเสียใจคุณไม่ต้องเครียดคุณไม่ต้องวิตกกังวลมากมากจนเกินไปไม่ต้องรู้สึกว่าโอ๊ยฉันจะทำอะไรทำไมมันถึงผิดหวังไปหมดหรืออาจจะมีความรู้สึกว่า ฉันเพียงแค่เริ่มลงทุนเองแท้ๆอยู่ดีๆเชื้อไวรัสนี้ก็เข้ามาทำให้รู้สึกท้อแท้ผิดหวัง สู้นะคะคนเราเกิดมาเนี่ย พระเจ้าสร้างมาส่งมาให้เรามาเผชิญปัญหาแล้วเราต้องสู้กับปัญหาเมื่อเราสู้กับปัญหาแล้วเนี่ยเราจะเจอทางออกเพราะว่าเวลาพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาให้เราเจอปัญหาเขาจะสร้างทางออกเล็กๆเอาไว้เพื่อให้เราค้นหา เมื่อเราค้นหาเจอแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จนะคะครอบครัวรักเราอยู่เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันที่7คุณไม่ต้องเสียใจไปนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังกับครอบครัวผิดหวังกับเจ้านายผิดหวังกับญาติพี่น้อง หรือแม้กระทั่งผิดหวังกับคนรัก ผิดหวังกับทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเลยเนี่ยมันอาจจะบางทีเราคิดไปเองหรือเปล่าเราคิดเยอะไปเองหรือเปล่านะคะเรามีอะไรเราต้องพูดต้องคุยกันหรือต้องเคลียร์กัน หรือว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วยังไงมันก็มีทางออกอย่าจมอยู่กับความทุกข์ ดังนั้นเรามาดูการงานของผู้ที่เกิดวันที่7กัน สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 7 เนี่ยหน้าที่การงานอาจจะไม่เป็นที่พึงพอใจสำหรับคุณเท่าไหร่นัก อาจจะว่าถ้าคนที่ทำงานประจำ ตอนนี้อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นอาจจะถูกตำหนิหรืออาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบจาก เพื่อนฝูงผู้ร่วมงานนะแต่ถามว่าเจ้านายดีไหมจริงๆเจ้านายเขาก็ยังดีต่อคุณอยู่เจ้านายเคยรักคุณยังไงเขาก็ยังคงรักคุณเหมือนคนในครอบครัวอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าตัวคุณเองตอนนี้น้อยเนื้อต่ำใจไปเองหรือเปล่าคิดเยอะคิดมากไปเองหรือเปล่าบางครั้งเจ้านายเนี่ยเขาอาจที่จะมีปัญหารับภาวะเศรษฐกิจเนี่ยหนักยิ่งกว่าเราเราเป็นลูกน้องเราแค่รับเงินเดือนนะแต่เจ้านายจะรับแบกรับภาระเยอะกว่าเราหลายร้อยเท่านักเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องดูเราก็ต้องเห็นใจเขาด้วยนะคะสำหรับใครที่ทำงานประจำตัวคุณเองดวงของคุณเองเนี่ยเป็นดวงที่ว่า เวลาคุณจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งคุณจะมีคู่แข่งดังนั้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันนี้จะเจอคู่แข่งแน่นอนแล้วคู่แข่งอาจที่จะทำให้คุณรู้สึกท้อแท้นะคะคุณจึงต้องสิ่งที่ดีที่สุดคือคุณต้องกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะมีความรู้สึกว่าคู่แข่งทางธุรกิจเยอะจังเลยคนนั้นก็ทำแบบเราคนนี้ก็ทำแบบเราแต่บอกก่อนว่า ถึงเขาจะทำแบบเราก็จริงความรู้สึกของเราจะรู้สึกว่า เศรษฐกิจของเราหรือรายได้ของเราเนี่ยมัน drop ลงไป แต่ในที่นี้มาดามมองว่าลูกค้าของคุณเขายังเห็นคุณเนี่ยโดดเด่นอยู่ในสายตาเขานะเขายังมีกำลังที่จะซื้อกับคุณมากกว่ารายอื่นๆหรือมากกว่าคู่แข่ง คู่แข่งแค่ขึ้นมาเลียนแบบแต่เขาก็ยังซื้อกับคุณแต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าจมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับความท้อแท้แล้วไม่กระตือรือร้นระวังนะคะว่าถ้าคุณเอาความทุกข์มาทำให้คุณท้อแท้แล้วคุณอยู่นิ่งคุณจะถูกแย่งลูกค้าจากคู่แข่งไปได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะอย่ารู้สึกว่าผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่คุณทำจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ว่า คู่แข่งมาแย่งลูกค้าไปนะมันอาจจะเป็นเพราะภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยอย่างลูกค้าเคยสั่งเราสัก100อาจจะลดลงเหลือแค่เพียง50หรืออาจจะเหลือแค่เพียง30-40เลยด้วยซ้ำไปก็เศรษฐกิจอย่างเงี้ยใครจะกล้าตุนของเศรษฐกิจอย่างเงี้ยใครบ้างที่จะกล้าใช้เงินยังนอนกอดเงินไว้แน่นๆน่ะเพราะว่ากลัวภาวะเศรษฐกิจที่ว่ามันจะแย่ลงไปยิ่งกว่านี้ไหม ถ้ามันแย่ลงไปยิ่งกว่านี้แล้วเดี๋ยวรายได้มันก็ยิ่งตกยิ่งกว่านี้เขาจึงต้องนอนกอดเงินกันไว้แน่นๆเลยในตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะอะไรที่เราเคยได้อย่างคล่องมือเนี่ยมันก็จะลดน้อยถอยลงไปเราก็ต้องทำใจกับมัน ผู้ที่เกิดวันที่7เนี่ยเป็นคนที่มีความเก่งอยู่แล้วในตัวคุณสามารถข้ามผ่านปัญหาเล็กๆแค่นี้ไปได้อยู่แล้วนะคะ นี่เรามาดูรายได้รายได้เป็นยังไง รายได้อาจจะยังไม่เป็นที่พึงพอใจ คุณคาดหวังเยอะเกินไปหรือเปล่า คุณอย่าคาดหวังเยอะเกินไป ด้วยจุดอ่อนของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ค่อนข้างคาดหวังเยอะ อยากที่จะต้องได้ อยากให้รายได้เนี่ยมันมากกว่าเมื่อเดือนที่แล้ว มากกว่าเมื่อเดือนนู้น มากกว่าเมื่อปีที่แล้ว ต้องดูด้วยว่าไอ้สิ่งที่คุณไปคาดหวังและตั้งเป้ามันสูงจนเกินไปขนาดนั้นน่ะ แล้วจนทำให้คุณผิดหวังเสียใจขนาดนี้ มันมาจากอะไร คุณต้องดูด้วยว่าสิ่งแวดล้อม มันเป็นยังไงในภาวะตอนนี้ ก็บอกแล้วว่าเศรษฐกิจไม่ดี อย่าไปคาดหวังสูง ที่คาดหวังสูงเพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนรักครอบครัวไง อยากให้ครอบครัวมีความสุขความสบาย คุณจึงไปคาดหวังว่าคุณจะต้องมีรายได้เยอะๆ อยากให้ครอบครัวสุขสบาย อยากให้ ทุกคนในบ้านมีความสุข เรามีความทุกข์เราก็ต้องบอกเขาได้ ภาวะเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ไม่ใช่ไม่มีใครรู้ ดูข่าวกันอยู่ทุกวันก็ต้องเห็น เพราะฉะนั้นคุณจะไปทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีกว่าเดิมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันยากยิ่งนักนะคะ เอาแค่ว่าประคับประคองให้เศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ทำให้เราอะตายไปกับมันได้เป็นดีที่สุด บอกได้เลยว่าในตอนนี้ภาวะหนี้สินนะจริงๆแล้วถ้าใครที่ไม่ได้มีหนี้ก้อนใหญ่ๆอยู่เนี่ย คนที่เกิดวันนี้มีโอกาสที่จะไม่สร้างหนี้ขึ้นมาได้นะ เพียงแต่คุณเองอ่ะต้องรู้จักใช้ รู้จักคำว่าเพียงพอ แล้วก็รู้จักการที่ว่า ปรับตัวให้เข้ากับภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ให้ได้ อย่าไปจมปักอยู่กับเรื่องความรู้สึกที่ว่าฉันต้องได้มากได้เยอะแล้วมันเสียใจอยู่อย่างเงี้ย พอการที่เรามีการที่รู้สึกเสียใจ มันจะมีการท้อเกิดขึ้น มันจะทำงานเดินหน้าไปได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย คู่แข่งจะแซงคุณได้ทันทีนะคะ ทีนี้รายได้มันมีเยอะ เอ้ย รายได้มันเข้ามาไม่เป็นที่พอใจ ค่าใช้จ่ายแล้วเป็นยังไง ค่าใช้จ่ายจึงต้องบรรยะบัญญังไว้บ้าง ถ้าคุณไม่บรรยะบัญญังไว้บ้าง ไม่ว่าครอบครัวจะขออะไรก็แล้วแต่ให้ไปสมดทุกอย่าง คุณจะรู้สึกเลยว่า ทุ่มเทให้กับครอบครัวจะรู้สึกว่าฉันรายได้แค่เนี้ย จะอะไรกับรายได้นักหนา จะซื้อนู่นซื้อนี่อะไรกันนักหนา มีอะไรบอกกับครอบครัวไปเลยว่าตอนนี้ ภาวะเศรษฐกิจของเรามันย่ำแย่ลงแล้วนะ มันตกลงแล้วนะ มันไม่ได้สวนกระแส ขึ้นมาได้นะ เพราะฉะนั้นคุณบอกให้เขารู้ไม่ใช่ว่าไม่ว่าทางครอบครัวจะขออะไรก็แล้วแต่ไม่ปฏิเสธให้ไปสมดทุกอย่างแล้วมานั่งเครียดเองที่หลังอ่ะ มันก็ไม่ถูกต้องนะคะ มันจึงทำให้รายได้มีค่าใช้จ่ายมันก็มาจากการที่เราไม่ยอมบอกเขาเองว่าเราแย่แล้วนะ หรือว่าเราอย่าไปพูดว่าคำว่าแย่มันจะไปดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา เราต้องพูดว่ารายได้มันลดน้อยถอยลง รอภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นกว่านี้ก่อนค่อยใช้จ่ายตามเดิมนะคะเราต้องบอกเขาได้ทีนี้มาดูถึงเรื่องคนโสดที่อยากมีความรักล่ะ ผู้ที่เกิดวันนี้คนโสดความรักเป็นยังไงยังไม่สมหวังกับความรักยังไม่มีคนถูกใจเข้ามาแต่ในใจเนี่ยอยากแต่งงานนะอยากมีครอบครัวอยากมีเพื่อนร่วมคิดแต่คนที่เข้ามาเป็นยังไงคนที่เข้ามาเจ้าชู้ แต่ตัวคุณเองเนี่ยเขาก็มองว่าคุณเจ้าชู้เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเขาก็เจ้าชู้นั่นแหละเพราะตัวคุณก็มีตัวเลือกเยอะคนที่เข้ามาเขาก็มีตัวเลือกเยอะหรือบางทีดูดีๆนะคะ คุณอย่าไปชอบคนที่เขามีครอบครัวแล้วล่ะ แล้วคุณก็จะผิดหวังเสียใจเองบางทีไอ้การที่เราไปชอบเขาเขาไม่ได้บอกเราในระยะแรกนะว่าเขามีครอบครัว เกิดเราพลาดพลั้ง ลึกซึ้งกับเขาไปจะมาเสียใจเองเมื่อเขาเลือกครอบครัวเขาขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นดูดีๆนะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่7เนี่ยคุณสามารถข้ามผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้เพียงแต่ว่าในช่วงนี้หรือในเดือนมีนาคมนี้ คุณยังไม่เจอคนที่ถูกใจแล้วก็เจอพอเจอแล้วก็ยังไม่ใช่คนดีพอเพราะฉะนั้นอยู่เป็นโสดต่อไปก่อน อดใจรอเดี๋ยวเผื่อเดือนหน้าเราจะเจอคนที่ดีกว่านี้นะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วช่วงนี้เป็นยังไงความรักจริงๆคุณรักครอบครัว แล้วก็คู่ครองของคุณเขาก็เป็นคนรักครอบครัวแต่ตัวคุณเองเนี่ยใจร้อนหงุดหงิดง่ายขี้โมโหพูดจาแรงพูดจาขึ้นมาทีเนี่ยไม่รักษาน้ำใจคนรอบๆข้างรอบๆตัวเลยว่าเขาจะรู้สึกว่าคุณพูดจาเนี่ยเสียบแทงบาดใจเขามากแค่ไหนจนทำให้บางทีเนี่ยมันถึงขั้นแตกหักเกิดขึ้นได้นะถ้าคุณยังพูดจาแบบว่าแรงๆอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะคะตัวคู่ครองของคุณเองเขาก็ไม่ได้ว่าจะง้อนะเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์นะแต่ที่เขายังรักเนี่ยแล้วก็ยังอยู่ซื่อสัตย์ต่อคุณเพราะเขาก็เป็นคนรักครอบครัวเช่นกันเพราะฉะนั้นคำพูดแรงๆที่มีใส่กันควรที่สุดเลยคือไม่ควรมีนะคะไม่ควรมีเกิดขึ้นมันจะทำให้ครอบครัวรู้สึกว่าการที่เราพูดจาแรงๆใส่กันเนี่ย มันมีความรู้สึกเหมือนรักกันน้อยลงนะ เหมือนมีความรู้สึกไม่น่าอยู่ด้วยเลยอะรู้สึกอยู่ด้วยแล้วอึดอัดเพราะฉะนั้นดีที่สุดเลยคือพูดจาอ่อนน้อม อ่อนๆเข้าหากันหวานๆเข้าหากันมันจะแก้ไขปัญหานี้เกิดนี้ได้นะคะที่มาดูเรื่องสุขภาพผู้ที่เกิดวันที่7ถ้ายังอยู่ในช่วงของวัยหนุ่มสาวก็ควรที่จะ ถ้าเป็นวัยหนุ่มสาววัยทำงานหรือวัยกำลังเรียนหาเวลาพักผ่อนบ้างบางทีคุณอาจที่จะค้ำเข่งกับตำรับตำราเรียนมากเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะหรือว่า ใครที่อยู่ในวัยทำงานก็ค้ำเข่งกับงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อนระวังต่อให้คุณอายุน้อยแค่ไหนโรคหัวใจมันจะมาเยี่ยมเยียนคุณได้มันมาจากการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอหรือบางคนเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอก็จริงเราอดหลับอดนอนดูตำราหรือบางคนอดหลับอดนอน ทำเอางานกลับมาทำที่บ้าน มันทำให้บางทีเนี่ย มันมีความง่วงเกิดขึ้นอาจจะเอาลูกอมหรืออาจจะเอาของขบเคี้ยวของกินเล่นกินอยู่ตลอดเวลาระวังนะมันจะมีไขมันมาอุดตันในเส้นเลือดได้อายุน้อยยังเป็นได้เลยเพราะฉะนั้นนะต้องระมัดระวังการเป็นโรคหัวใจเกิดขึ้นได้นะคะระวังความเครียดระวังเส้นเลือดสำหรับใครที่อายุ40อัพไปแล้ว ระวังเรื่องเส้นเลือดในสมองระวังเรื่องโรคหัวใจระวังเรื่องเส้นเลือดในสมองนะคะ ว่ามันจะถ้าใครที่อยู่ภาวะที่พักผ่อนไม่เพียงพอไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอนคนอายุเยอะเนี่ยจะเป็นนอนไม่ค่อยหลับเพราะฉะนั้นหาทางพยายามพักผ่อนให้ได้สัก6ชั่วโมงขึ้นไปไม่งั้น มันจะมีปัญหาเรื่องความดันแล้วเส้นเลือดมันจะเล่นงานคุณว่าเส้นเลือดในสมองอาจจะตีบหรืออาจจะแตกก็ได้นะมันจะทำให้ส่งผลกับสุขภาพของคุณได้นอกนั้นแล้วมันก็อย่างอื่นมันก็ไม่มีอะไรระวังเรื่องการพักผ่อนระวังเรื่องโรคหัวใจระวังเรื่องเส้นเลือดในสมองเท่านั้นนะคะแต่สำหรับใครที่ยังอยู่ในวัยเด็กวัยรุ่นวัยกำลังเรียนกำลังทำงานยังไม่ถึง40น่ะก็อาจที่จะต้อง ระมัดระวังการพักผ่อน โรคหัวใจไม่จำเป็นต้องเป็นที่คนแก่อายุน้อยก็เป็นได้ถ้าคุณพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วบางทีของขบเคี้ยวที่กินมากๆเนี่ยมันจะไปสะสมกลายเป็นไขมันแล้วมันไปอุดตันเส้นเลือดได้นะคะก็ ให้ระมัดระวังตรงส่วนนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะแต่ว่ามาดามก็ขออภัยไว้นิดนึงนะคะเพราะว่ามันการจัดทำคลิปนี้เป็นการจัดทำขึ้นมาใหม่ทดลองทำดูว่า จะเป็นอย่างไรอยากได้รับฟังผลตอบรับจากผู้ที่เข้ามารับชมนะคะว่า ติชมได้แต่อย่าติแรงเกินไปบางคนน่ะติแรงแบบเหมือนด่ากันเลยอะนะคะเพราะฉะนั้นน่ะติชมได้ว่ามันน่าจะอย่างนี้เพิ่มนะมันน่าจะอย่างนั้นเพิ่มนะเดี๋ยวมาดามจะรับไว้พิจารณาชมได้เพื่อเป็นกำลังใจ การจัดทำอันนี้มันจัดทำขึ้นไปเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นการผิดพลาดมันยังมีเกิดขึ้นได้หากผิดพลาดประการใดมาดามก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ค่ะเดือนหน้ามาดามจะจัดทำให้ดีกว่านี้ละเอียดกว่านี้การเตรียมตัวครั้งนี้มันอาจจะเตรียมตัวยังไม่พร้อม31วันมันเยอะนะคะต้องอัด31คลิปพูดเยอะอะพูดเยอะพูดมาก มันก็เหนื่อยอะกับการพูดนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเตรียมพร้อมให้มากกว่านี้อาจจะคลิปหน้าหรือเดือนหน้าอาจจะพูดเยอะกว่านี้พยากรณ์มากกว่านี้นะคะแล้วหลังจากทดลองทำในช่วงเดือนมีนาและเดือนเมษาไปแล้วมาดามจะทำอีกครั้งหนึ่งก็ ครึ่งปีครั้งหนึ่งนะคะจะทำเป็นรายครึ่งปี ครึ่งปีแรกครึ่งปีหลัง เพราะว่ามันเยอะนะคะ ถ้ามาทำอย่างเงี้ยเป็นรายเดือนไม่ไหว เดี๋ยวมันจะไปราศีก็จะไม่ได้ทำอย่างอื่น Pick a Deck Pick a Card ก็เลยจะไม่ได้ทำนะคะ ก็เลยขอทำทดลองเดือนนี้และเดือนหน้าดูก่อน แล้วก็จะไปทำเป็นครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังให้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามหน่อยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ